ชักหรือเปล่าแม่อ้อมไม่รู้ เพราะว่าแม่อ้อมเมื่อคืนนี้แบบง่วงหนักมากเลย เมื่อคืนก่อนแม่อ้อมไม่ได้นอนไง เนี่ย หนึ่งก้อน คือแม่อ้อมไม่รู้ว่าชักหรือว่าอะไรนะยังดูไม่ออกเลย แล้วก็เดินทั้งคืนอะได้ยินเสียงเพราะแม่อ้อมลุกไม่ไหวอะแต่ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเดินทั้งคืนแล้วก็หิว เนี่ยหิวค่ะ คราบน้ำลายไม่มีอ่ะ ไม่มีคราบน้ำลาย แล้วกินเก่งมากแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวนะคะ อึไว้แล้วนอนในกรงไม่ได้อะค่ะก็เลยต้องมานอนข้างนอกรอแม่ ต้องถอดไปล้างก่อน แล้วก็กินเก่งมาก ไม่เห็นมีรอยน้ำลายที่ปากนะคะ ไม่มีเลยอ่ะแต่ว่าไม่รู้ทำไม อึแตกอึแตน เลอะบ้านเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องถอดไปล้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ถอดออกไปก่อนนะมันเหม็น ให้แค่นี้ไม่อิ่มหรอกนะคะเดินวนเนี่ยเดี๋ยวนี้เดินตามวนหาหน้าบ้านหลังบ้านเดินตามหาเดินวนเดินเรียก จะกินทั้งวันวันนี้อาบน้ำอีก ก็ดูสะเก็ดแผล คือมันไม่มีเป็นแผลนะ มันเป็นเหมือนสะเก็ดเฉยๆอะวันนี้ก็อาบ มันแต่เวลาอาบน้ำใหม่ๆมันจะแดงๆนะคะแล้วมันก็หายแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คือที่ยืนอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าเขาทรงตัวไม่ค่อยอยู่ไง เนี่ย แล้วกินก็เก่งแม่อ้อมไม่รู้เลยว่าชักหรือเปล่านะแต่ดูเหมือนไม่ได้ชักแต่มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆว่า หน้าตาก็แปลกๆนะตาฝนไม่แบ๊วเลยนะ วันเนี้ยต้องคอยระวังแน่ๆเลยแม่ออมว่าฝน คือตาแข็งๆอ่ะ กินแป๊บเดียวเอง คือจะกินทั้งวันน่ะ ให้กินเยอะก็ไม่ได้ เรื่องหลบฝนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะยากมาก เดี๋ยวแม่ออมเอาน้ำให้ก่อน เก็บกิน เดี๋ยว ฝน ฝน เก็บกิน ฝน ตัวด่างเยอะมาก ก็แปลกนะคะไอ้ข้างที่ไม่ได้นอนทับด่างเยอะแม่ไม่เข้าใจ กำลังคิดว่าหรือจะลงขมิ้นดู เปื้อนบ้านแน่เลย ฝน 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 แม่ดูตาดิลูก จะเข้าบ้าน พื้นยังไม่แห้ง แม่ไปดูพื้นก่อนค่ะ กินข้าวแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่กินเนี่ย กินเรียบร้อยแล้ว แต่เนี่ย แม่จะซักผ้าตากผ้าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องคอยตามตลอด นี่แม่จะไปตากผ้า จะตามตลอด นี่ถ้าอยู่ในบ้านนี่สงสัย โอ้ย เดี๋ยวนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านนี่สงสัยนี่ มานั่งเฝ้าหน้าเก้าอี้กินข้าวเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ดู กินข้าวไปแล้ว กินกล้วยไปแล้วนะ ทุกอย่าง มองตามตลอด นี่แม่อ้อมจะมาตากผ้าค่ะ กินทั้งวัน หูเนี่ยคอยตั้งดูตลอดเวลาว่าแม่อยู่ตรงไหนแม่อะไรคือจะกิน เนี่ยเห็นไหม <laughs> ฝนนั่งลงดิ ฝนนั่งดิ ฝนนั่งก่อนยัง นั่งยัง แต่แม่ไม่ให้ขนม ฝน นั่งยัง นั่งได้ไหม นั่งเป็นไหม ฝน กินน้ำ เข้าบ้านแล้ว แม่ไม่ให้กินเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเลยพื้นมันเย็น เพราะว่าเมื่อเช้าล้างมันยังไม่แห้งดี พื้นมันจะเย็นมาก แม่เอามาปูให้นอนก่อน เปื้อนเราล้างไม่ออกเลยนะ ที่อึไว้ แม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงอึ อึเม็ดนึงอะไม่เข้าใจ ดูแล้วหลบฝนไม่ได้ชักอะดูจากหน้าตานะไม่ได้ชักค่ะ คือถ้าเขาชักเนี่ยจะเห็นเลยว่าขอบตาเขาอะจะเป็นมีน้ำตาอยู่ แต่เนี้ยไม่ได้ชักแต่มีอึรดหนึ่งแม่ยังงงๆ แบ๊วยังแบ๊วไหมอ่ะแบ๊ว ตาแบ๊ว เดี๋ยวแบ๊วเดี๋ยวไม่แบ๊ว โอ้ฝนเอ้ย แม่ไปทำงานแล้วลูก